เปลี่ยนที่ดินเป็นเงินทุนได้ง่ายๆ ภายใน สาม วัน แค่มีโฉนดติดต่อมาทำจำนองขายฝากกับทาง GeoAsset ได้เลยค่ะ วงเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาททั่วประเทศไทย ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ดูแลตั้งแต่วันขายฝากจนถึงวันไถ่ถอน ไม่ต้องกังวลนะคะ จำนองขายฝากคุณยังใช้สิทธิ์ใช้ทรัพย์ของคุณได้อยู่ ไม่ต้องขายบ้านก็มีเงินไปหมุนธุรกิจค่ะ ใครที่มีโฉนดแล้วต้องการเงินด่วนติดต่อเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ติดแบ็คลิสต์ติดบูโร กู้ธนาคารไม่ผ่านไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ทางเราไม่เช็คเครดิต ไม่เช็คธนาคาร ไม่วุ่นวายเอกสาร ปลอดภัย ถูกกฎหมาย ทุกธุรกรรมเราทำที่กรมที่ดินเท่านั้น ต้องการใช้เงินด่วนเป็นทุนสักก้อน มีบ้าน คอนโด ที่ดิน อพาร์ตเมนต์ อยู่โซนกรุงเทพและปริมณฑล ติดต่อเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาอย่างละเอียดทุกเคส อนุมัติไวภายใน สาม วัน สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ